เออเจ้าหน้าที่ที่ วันนั้นถ่ายเอ่อวันนั้น อัดเทปให้เนี่ยดีมากเลยนะ วันนี้อยู่หรือเปล่า เจ้าหน้าที่ซึ่งอัดเทปให้อาตมาวันนั้นเนี่ย ดีมากเลย วัน วันนี้อยู่ไหม ยังไม่มาเนาะ วันนี้อาตมา ลืม ไว้ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ก็เถอะไม่เป็นไร อ่ะหนุ่ม จะมาอัดเสียงให้หลวงพี่ใช่ไหม อ่ะเชิญ กดได้เลยหนุ่มกดได้เลยแล้วก็เอามาส่งให้หลวงพี่ซะดีๆเป็นการฉลองวันเกิดของพ่อหนุ่ม ด้วย เป็นการเสริมสร้างกำลังใจไฟชีวิต นั่นแหละ <coughs> อามาเชิญ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อหนุ่มเขาอะ ว่าที่ร้อยตรีสหพลชิตะเดชะ เกิดวันที่สิบแปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นหนุ่มอยู่แถวดินแดง มาร่วมชุมนุมแทบทุกวันเลยทีเดียวอะ ขอให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาสาธุ ในวันเกิดของพ่อหนุ่ม ว่าที่ร้อยตรีสหพลชิตะเดชะ ไว้ด้วย อ่ะเดี๋ยวรอหนุ่มสักแป๊บเดียว นั่นแหละ <coughs> อ่ะยินดีต้อนรับโยม เอาไปชงกาแฟก็ได้ อ่าเอาใส่ข้าวต้มได้ อ่า เปิดแล้วใช่ไหม แก้เจ็บคอได้ด้วย อ่ะขอบคุณมาก ไม่ใช่ยาดมอ่ะโอเคขอบคุณมาก ที่ช่วยบอกกัน อ่ะดี อ่ะ บัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมบูชา พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอคารวะแด่พระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่นำพาประชาสัตว์ผู้ปฏิบัติตาม ไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์ โดยแท้ ขอนมัสการแด่พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว รวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก จนกว่าจะดี พุทโธธัมโม สังโฆ เจริญธรรม ท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมฟังธรรมะณเวทีคปท.เครือข่ายประชาชน เครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย ทุกชีวิต วันนี้เรามามีคิวไปออกรายการโทรทัศน์ ที่ช่อง สิบสาม สยามไทย ได้ทราบถึงการเผยแพร่คลิปเสียง ของนายกรัฐมนตรี และอดีตนายกรัฐมนตรี คือหมายความว่านายกของรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย และอดีต นายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ได้ยินว่า ปัจจุบันนี้ เป็น Talk of the Town หมายความว่า เป็นที่กล่าว ขานกันสนั่นเมือง เป็นที่พูดถึงกันสนั่นเมือง เลยทีเดียวอะ และดูเหมือนว่า จะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ย เกิดความรู้สึก อึดอัดขัดเคืองนะ ต่อคำพูดของนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยอะไม่ใช่น้อยทีเดียวอะ เมื่อสักครู่นี้ ได้ฟัง นิดเดียวอะ เนาะ ได้ฟังนิดเดียวอะ เอ๊ะเกรงใจไปไหมถ้าอยากจะฟังตั้งแต่ต้นจนจบ สิบนาทีหรือเปล่า ประมาณนั้นไหม ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวต้องปรึกษาก่อน ถ้าทาง ฝ่าย ควบคุมเวทีเนี่ยอนุญาต อาตมาก็จะอนุญาต ถ้าฝ่ายควบคุมเวทีเห็นว่าสมควรจะไว้เปิดในช่วงเวลาอื่น อาตมาก็จะให้เป็นไปตาม ให้เป็นไปตาม ข้อ วิเคราะห์ และตกลงของทางฝ่ายควบคุมเวทีก็แล้วกัน ขออนุญาตส่งเสียงถึงกิจ ว่า กิจเห็นสมควรไหม ถ้าจะนำมาเปิดตั้งแต่ต้นจนจบในช่วงเวลาของอาตมาเนี่ย โดยที่อาตมาจะใช้เวลาในช่วงของอาตมาเนี่ย วิเคราะห์ธรรมะ เนาะ วิเคราะห์ธรรมะ จากคลิปจากเสียง ที่เมื่อกี้นี้ก่อนเข้ารายการของอาตมาเนี่ย พวกเราเปิดให้ฟัง สักประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที อาตมาทราบว่า มีอยู่ประมาณ สิบนาที ก็เลยฮะ ฮะเดี๋ยวเปิดใช่ไหม สี่นาทีใช่ไหม อ่ะถ้าพร้อมเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณแล้ว อาตมาทำอะไรก็ต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อน จะทำอะไรโดยพละการเนี่ยดูจะไม่ดี เดี๋ยวไม่เป็นไปได้ไปในทิศทางเดียวกัน เนาะ ตอนนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ อาตมาก็จะยินดีตอบรับ เจตนาของเจ้าหน้าที่ ถ้าพร้อม ขอเชิญพวกเราเข้าสู่การฟังคลิปดังกล่าวณบัด นี้
ครับ
Hello, can you hear me, Uncle?
Yeah yeah អឺហួត
ได้ยินแล้วนะพี่ฮวด
ហួតចូលមកណា
បានលឺបានលឺពុកបាទចូលហើយ ពុកចូលចូល ហើយពុកបាទ
លឺលឺ លឺ លឺ លឺនៅ
លឺ បាទពុកបាទ
នៅនៅ
បាទពុកបាទ
នៅ
สักถามว่าเออเออ เป็นเป็นยังไงบ้างสุขภาพดีหรือเปล่า
គាត់ក្មួយសុំសួរពុកមាថាមិនដែរសុខភាពល្អអត់សុខភាពមិនដែរ
អត់អីទេល្អទេសូមសូមអរគុណ ថ្ងៃនេះថ្ងៃណែអីបុណ្យឪពុកផង
អ สุขภาพแข็งแรงดีครับ
อ๋อโอเคค่ะบอกว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องเรื่องชายแดนบอกว่าก็เข้าใจตรงกันว่าทั้งท่านฮุนเซนทั้งอิงก็อยากให้สองประเทศสงบสุขค่ะ
មិញគាត់បានទៅជែកជាមួយខ្ញុំបាទនៅសន្តាគារហើយបានឯកភាពគ្នាដោយអ្វីដែលពុកបានប្រាប់ថាចង់បានសន្តិភាពស្ថិរភាពប្រទេសទាំងពីរពុកបាទ
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ
គាត់ថាសូមអនុញ្ញាតពីពុកថា
ก็ เสียงเงียบไปอะ เนาะ เสียงเงียบไปไม่ทราบว่า หมดแล้วเหรอ อ่าอ๋อ จริงๆก็ หมายความว่าคลิปทั้งหมดมีความยาวแค่นี้ใช่ไหม อ๋อ <laughs> อาตมานึกว่า มีความยาวสิบนาที ตามความเข้าใจของตนเองนะเนาะ จริงๆกรณีที่เราได้ฟัง มานี้ เป็นที่ชัดเจนเลยทีเดียวว่า เป็นที่ชัดเจนเลยทีเดียวว่าการที่ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คุยกับ uncle ใช้คำพูดว่า uncle แปลว่าคุยกับลุง ดังที่ได้กล่าวมานะ แล้วก็กล่าวถึงแม่ทัพภาคที่สอง ว่าเป็นบุคคลฝั่งตรงกันข้าม หรือเป็นฝ่ายตรงกันข้าม จริงๆคำพูดนี้ถ้าเป็นคำพูดของฮุนเซนเนี่ย มันก็ไม่แปลกแต่ประการใด ที่บอกว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเป็นคนเป็นคนฝ่ายตรงกันข้าม หรือเป็นคนฝั่งตรงกันข้าม เพราะว่าการกระทำของแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย หรือการกระทำของฝ่ายทหารหาญทั้งหลายเนี่ย เป็นการกระทำที่เป็นฝ่ายตรงกันข้าม กับ กัมพูชาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนาะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะถ้าเป็นฝั่งเดียวกับกัมพูชาเนี่ยแสดงว่า คนนั้น ฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาเนี่ย แสดงออกถึงความเป็นฝ่ายตรงกันข้าม หรือฝั่งตรงกันข้าม ของไทยอย่างชัดเจนที่สุด อย่างชัดเจนที่สุด เพราะนั้นการที่ ฝั่งทหารของไทยเนี่ย แสดงตนเองเป็นฝั่งตรงกันข้าม หรือเป็นฝ่ายตรงกันข้าม กับกัมพูชาเนี่ย จึงถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องยิ่งแล้ว ตอนนี้ปรากฏว่า ฝั่งเรา โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีฝั่งเรา พูดว่าการกระทำของฝั่งนั้นเนี่ย โดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย เป็นการกระทำของฝั่งตรงกันข้ามหมดเลยอ่ะ อันนี้เขาพูดในฐานะ ฝั่งเดียวกับกัมพูชาหรือไม่ ถ้าพูดในฐานะเป็นฝั่งเดียวของกัมพูชา ก็ไม่ผิด แต่นี่สถานะของผู้พูดเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไปพูดว่า ทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพภาคที่สองเนี่ย เป็นฝั่งตรงกันข้ามกับเราหมดเลยอ่ะ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย ก็เห็นจะต้อง <laughs> เห็นจะต้องคิดบัญชีกันนะนะ เห็นจะต้องคิดบัญชีอ่ะเช็คบินกันแล้วล่ะ นะว่า คำพูดของเธอเนี่ยที่ออกมาเนี่ย เป็นการแสดงออกถึงความเป็นปฏิปักษ์ เป็นการแสดงออกถึงความเป็นตรงกันข้าม เป็นการแสดงออกถึงเดรัจฉีขออนุญาตใช้คำพูดแบบนี้นะ โยม ในทางพุทธศาสนาเนี่ย เราเรียก คนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามทางความคิดของเราอะ ว่าเป็นเดรัจฉีอันนี้ถูกต้อง ศัพท์คำว่าเดรัจฉีเนี่ย ดูจะเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างแรงอะ เป็นการกล่าวถึงฝั่งโน้นน่ะ ว่า เป็นคนละฝั่ง หรืออยู่ตรงกันข้ามกับเราอะ เป็นเดรัจฉี เดรัจฉีเนี่ย เดรัจฉีมาจากศัพท์ว่าติฏฐะ ติฏฐะแปลว่าท่าหรือแปลว่าฝั่ง อย่างโยม ท่าราชวรดิตเนี่ย มาจากคำว่า ท่าน้ำ ราชก็คือราชะวรดิตก็คือวอแหวนรอเรือแปลว่าประเสริฐหรือแปลว่าพระ ดิฏฐะแปลว่าฝั่งน้ำ ท่าราชวรดิตก็แปลว่า ท่าน้ำ นะของพระราชา ท่าราชวรดิต เป็น ฝั่งน้ำอันประเสริฐวรดิตวระแปลว่าพระ ดิฏฐะแปลว่าฝั่ง แล้วดิฏฐะนี่แหละ นำไปสู่ความว่าเดรัจฉีศัพท์เดียวกัน ดิฏฐะเนี่ยเป็นศัพท์เดียวกันกับคำว่าเดรัจฉี เดรัจฉีแปลว่า อยู่คนละฝั่ง พี่น้องประมาณ เอ่อเข้าใจความจริงข้อนี้ไว้ด้วย เดรัจฉีแปลว่าอยู่คนละฝั่ง ดังนั้น การที่นายกรัฐมนตรีพูดว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยอยู่คนละฝั่งหมดเลยอะ แสดงว่า นายกรัฐมนตรีกำลังพูดว่า ตนเองอยู่ฝั่งเดียวกับฮุนเซน ตนเองกำลังอยู่ฝั่งเดียวกับกัมพูชา และแม่ทัพภาคที่สองอยู่คนละฝั่งหมดเลยอะ กรณีพูดดังกล่าวนี้เป็นที่ชัดเจนเลยทีเดียวว่า เป็นที่ชัดเจนเลยทีเดียวว่า นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนปัจจุบันเนี่ย ไม่อยู่ไม่อยู่คนละฝั่งเดียวกับประเทศไทย อยู่คนละฝั่งเดียวกับประเทศไทยเพราะ อยู่คนละฝั่งเดียวกับแม่ทัพภาคที่สอง งานสำรวจ ที่ผ่านมาเนี่ย ถามถึงความรู้สึกของประชาชนคนไทย ว่ามีความไว้วางใจต่อทหารกี่เปอร์เซ็นต์ มีความไว้วางใจต่อรัฐบาลกี่เปอร์เซ็นต์ โยมทราบตัวเลขแล้วหรือยัง อาตมามีตัวเลขมายืนยันให้โยมฟัง ตัวเลขนี้อาตมาได้ยินมาเมื่อรู้สึกจะเป็นวันนี้หรือเมื่อวานนี้หรือจะเป็นวันนี้นี่แหละ ฟังมาสักสองสามรอบ ทราบว่าณขณะนี้ ประชาชนคนไทย ไว้วางใจทหาร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และ ประชาชนคนไทยไว้วางใจรัฐบาล สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ไม่ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูจะเป็นสักประมาณ สามสิบสาม หรือเปล่า ถ้าตัวเลขชัดเจนนะกรุณากดคอมพิวเตอร์ให้อาตมาสักหน่อย เพราะว่าอาตมาจำตัวเลขกลมๆ คือหมายความว่า ผลการสำรวจเนี่ย ประชาชนชาวไทย ไว้วางใจทหารประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และไว้วางใจรัฐบาล นำโดย นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตอนนี้ท่าน อดีตสวกำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดูอะ อาตมาเห็นท่านนั่งอยู่ ถ้าตัวเลขของอาตมาผิดพลาดคลาดเคลื่อน ท่านกรุณาแก้ด้วย แต่อาตมาเชื่อว่าอาตมาไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนตัวเลข เพราะฟังมาหลายรอบเหลือเกิน ว่า คะแนนความไว้วางใจของประชาชนคนไทยที่มีต่อทหารหาร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กำลัง ดูท่าทีตอบรับจากท่านอดีตสว อดีตสส นั่นก็กำลังดูกันคนอื่นถ้าเห็นก่อน ได้ตัวเลขก่อน กรุณานำตัวเลขมายืนยันกับอาตมาด้วย อาตมาไม่อยากจะพูดโดยอาศัยความจำของตนเองเพียงผู้เดียวอะ เดี๋ยวจะผิดพลาดคลาดเคลื่อน แต่ที่แน่ๆก็คือ คะแนนความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อทหารหารเนี่ย มากกว่าคะแนนความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาล มากกว่าเท่าตัว หรือเกือบเกือบเท่าตัว อันนี้คือสิ่งที่ เราได้รับ การสำรวจหรือได้รับผลสำรวจมา อาตมาเองเชื่อว่าผลสำรวจดังกล่าวนี้เป็นผลสำรวจที่รับฟังได้ เพราะเท่าที่เป็นอยู่เนี่ย ทหารหารได้แสดงออกถึงความเป็น ทหารหารของพระราชาและประชาชนคนไทยอย่างจริงจัง และทหารหารก็ใช้สติใช้ปัญญาในการทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่าง สุขุมคัมภีรภาพ อาตมาขออนุญาตใช้คำพูดแบบนี้นะ เพราะว่าปกติหลายคนจะมองว่าทหารเนี่ยถนัดแต่การออกรบด้วยอาวุธ แต่ที่ไหนได้ ทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้บัญชาการทหารบก ตลอดจนกระทั่งท่านแม่ทัพภาคที่สอง ที่แสดงออกมาจนเป็นที่ประจักษ์ แก่การรับรู้ของประชาชนคนไทยเนี่ย รู้เลยทีเดียวว่า ทหารหาญเนี่ย คำนึงถึงอัตถะ ประโยชน์มากกว่าจะคำนึงถึงอัตตาตัวตน อาตมาขออนุญาตพูดเป็นธรรมะอีกครั้งหนึ่ง ทหารหาญเนี่ย คำนึงถึงอัตถะประโยชน์ มากกว่าจะคำนึงถึงอัตตาอันได้แก่ตัวตน และผู้ฉลาดอย่างแท้จริงในทางพุทธศาสนาเนี่ย จะต้องคำนึงถึงอัตถะ แปลว่าประโยชน์ มากกว่าจะคำนึงถึงอัตตา ตัวตนเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นอาตมาจึงเห็นว่าการกระทำแบบค่อยเป็นค่อยไปของทหารหาญเนี่ย เป็นต้นว่ามีการปิดด่าน แต่ละจุดแต่ละจุดเป็นต้น และเป็นการเกาถูกที่คันด้วยสิโยม นั่น หนุ่มอ่านอ่านให้ฟังได้ไหมหนุ่ม หนุ่มอ่านให้ฟังเลย ได้ ได้ข้อมูลนี้มาจากนิด้าโพล ประชาชนคนไทยไว้วางใจกองทัพ ห้าเหล่าทัพ บกเรืออากาศตำรวจอส หกสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเดี๋ยวสิ หกสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อาตมาพูดว่าประมาณหกสิบห้าตัวเลขอาตมาพลาดไปนิดนึง หกสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตัวเลขหกสิบถูกต้องแล้วเนาะ เพราะนั้น หกสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เป็นการสำรวจโดยนิด้าโพลว่าไว้วางใจกองทัพ หกสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ผลการวิจัยของนิด้าโพลไว้วางใจรัฐบาลจำนวนยืนหนุ่มยืน